มาพบกันอีกครั้งอีก ก็ขออภัยในการพูดผิดนะครับผม เพราะว่า เพิ่งทำคลิปแรกๆก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ การันตี โดนเบ้าหน้านะครับผม บอกเลยถ้าเกิดคุณไม่ระวังคุณจะโดนเต็มๆหน้าเลยไอ้แบบนี้ มาเดี๋ยวผมจะสอนการหลบแบบดิจิตอลให้ดู ไปดูกันนู่นไง มาถึงมันก็พาตึกคว่ำแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะสอนการหลบแบบโกคูให้ดู หลบแบบดิจิตอลแบบว่าเตียวชูแวบชูแวบชูแวบเป็นไงครับผม เตรียมตัวรู้เลย เดี๋ยวดู คนด้านล่างนะครับผม คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปก่อนไม่ถึง1 นาที ทุกคนได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่าครับ เสียงตด มาดู เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เพื่อนอย่าเพิ่งลงไป วิธีการรอดนะครับผม ถ้าเกิดเขาเอาด้านล่างอะคุณควรไปด้านล่าง เพราะว่าจะมีปุ่มให้กดนั่นแหละ นั่นนะคือสิ่งที่คุณจะสามารถชนะเขาได้ อันนั้นคือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับผม ก็อย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็คุณถ้าเกิดใครที่อยากชนะเกมนี้ เวลาเขาทำด้านล่างให้มันกระเด็นอ่ะคุณต้องไปอยู่ตรงช่องนะ เพราะว่ามันจะมีปุ่มสีขาวตัวแต่ว่ายังไงดีอะที่เป็นแสงนะครับผมเขาจะมีให้กด แล้วพอเราต้องเดินไปเหยียบ แล้วเราก็จะชนะเกมนี้แล้วก็ชนะเขาแบบง่ายๆเลย แล้วเสียงเมื่อกี้นี้ก็คือถ้าเกิดเสียงนี้หาใกล้ๆคุณก็คือคุณกำลังจะโดนเป็นไลท์สองครับผม เหมือนเขาจะปรับน้อยลงนะเฮ้ยเดี๋ยว ดูหน่อย อะไรวะเนี่ย โอ้ทุกคนครับเขาปรับ ไม่โดน โอ้โหนายนี่จอนอันนี้ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือจอมยุทธของจริง นายคนนี้เขาทำได้ยังไงเนี่ยจอมยุทธของจริง โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนนายตายได้ไงเบคอนนายนี่คือท่าดีนะเนี่ยนาย โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับผมลืมดู นั่นแหละที่ผมบอกไปต้นคลิป ถ้าเกิดใครไม่ระวัง โดนเต็มหน้า บอกเลยนะครับผม ระวังด้วย มาเจนต้องใกล้มาเยอะ คนเนี้ยระวังแน่นอน 100% มาเลยนาย ไม่มา <laughs> อะไรเมื่อกี้คือหน้าใครอะเพื่อน เมื่อกี้คือหน้านายใช่ไหม เกมจบแต่ว่าผมลืมบอกนะถ้าเกิดใครเป็นนะต้องรีบเล่นเกมนะคุณต้องรีบควงของใส่คนอื่นไม่งั้นคุณอาจจะจบเกมเพราะว่าเกมเขาจะมี การ ตรวจสอบว่าคุณเล่นหรือเปล่าถ้าคุณไม่เล่นอ่ะเขาจะ เอาคุณ ให้เกมจบเลย เขาหรือว่าง่ายๆก็คือเขาจะเอาคุณแค่กลายเป็นผู้เล่นธรรมดาแล้วคุณก็จะเล่นไม่ได้ เลย ได้ทำได้เลย คือยอมรับนะครับผมว่าคนนั้นอ่ะคือเขาเก่งจริงนะคือ ผมอยากลองด้วยแต่ว่าทำไม่ได้ก็ผมแนะนำว่าไม่ต้องทำนะครับผมอยู่นิ่งๆอ่ะดีแล้วไม่จะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนผม ผมไม่รู้นะว่ามันมีโอกาสเป็นหรือเปล่า ไม่ดู เพื่อนลงมาด้านล่าง โอเคเยี่ยม เดี๋ยวลงไปได้ไหมน่ะ วิ่โอเค ว้าว very good จ้ะ มึงไปอยู่ตรงนู้นได้ไงวะน่ะ โอ้เพื่อนเขานี่คือมีจอมยุทธหลายคนเลย แต่ว่าที่เรารู้มีจอมยุทธ2คนที่อยู่ด้านบน2คนนะครับผม ส่วนจอมยุทธหน้าใหม่อย่างผมเอง ก็ได้แต่รอความตายกับเพื่อน โอ้ลิเชตผมว่าแล้วว่าด้านบนต้องโดน นะเบคอนเองเหรอนึกว่าผู้หญิง อย่าไปซีเรียสบางทีที่เห็นเบคอนบางทีอาจจะเป็นผู้หญิงเลยก็ได้ ถ้าเกิดเห็นผมพูดติดๆแล้วก็พูดรัวๆแบบติดอ่างก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าไอ้นิสัยอย่างเงี้ยผมเริ่มเป็นไปตอน น่าจะตอน 2023 นะครับผม เพิ่งเป็นไปแค่ ปีก่อนเอง โอหลี โอมุหลี โอมุหลีโอมุหลีมุหลี ไม่โดน ทำยังไงก็ไม่โดนทำยังไงก็ไม่ตาย โถ ชีวิต ว่าเขาจะเอาซะดีเลยบอกว่าไม่โดนยังไงก็ไม่โดนแต่ว่าตัวเองนี่โดนอัดหน้าเลยคนแรก เหมือนนะเหมือนเขาฟังผมพูดอยู่อะตอนเนี้ยเหมือนเขาฟังผมพูดอยู่อะพอผมพูดปุ๊บแล้วเขาก็เอามาใส่หน้าผมเลย กรรมตามสนองนะครับผมบอกเลยว่ากรรมมีจริงนะถ้าคุณไปว่าเขาอย่างเงี้ยเหมือนยังไง ผมบอกแล้ว ผมยังไม่ทันพูดอะไรผมก็ตายแล้ว เพราะว่าการที่ไป กรรมที่ไปว่าเขาตอนแรกไงเขาเลยแค้น นี่ไงคนเดิมเลยใช้หัวกะโหลกติดไฟ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่อยากหาแมปก็เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูตอนจบคลิปนะครับผม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผม จะทำให้สนุกกว่านี้ขอบคุณครับ